บนทางนี้ฉันเดิน ไม่มีใครต้องนำทาง เพื่อนแท้ยังยืนอยู่ข้างไม่เคยจะห่างไม่ว่าจะพัง ในวันที่ฝันมันล้มเราจะลุกขึ้นอีกครั้ง หัวใจไม่เคยยอมแพ้เรายังมีไฟอยู่กลางทาง Yeah, yeah, yeah. เริ่มจากศูนย์ไม่มีทุนแต่มีฝัน โลกมันหมุนถ้าไม่สู้ก็คงจบกันเหงื่อที่หยดมันคือแรงในทุกวันฉันเรียนรู้จากความพลาดไม่ใช่กลัวมัน เพื่อนบอกอย่ายอมเราจับมือแน่นๆไว้ล้มและลุกอีกใจยังสู้ไม่หนีไปแพ้แรงนี้คือชีวิตที่ฉันเขียนใส่ใจทุกจังหวะคือเรื่องจริงไม่ใช่แค่โชว์ไปวันบนทางนี้ฉันเดิน yeah, ไม่มีใครต้องนำทาง เพื่อนแท้ยังยืนอยู่ข้างไม่เคยจะห่างไม่ว่าจะพัง ในวันที่ฝันมันล้มเราจะลุกขึ้นอีกครั้ง หัวใจไม่เคยยอมแพ้เรายังมีไฟอยู่กลางทาง Yeah, มิตรภาพมันคือพลังตอนที่ใจเราไว้ มีรอยยิ้มมีน้ำตาแต่มันจริงกว่าใคร ทุกบทเรียนที่ได้มาไม่เคยเสียใจ เพราะทุกเจ็บมันคือครูที่สอนให้ฉันเข้าใจ รักไม่ได้แปลว่าหวานแต่มันคือแรงดึงดูด ให้ฉันอยากดีขึ้นในวันที่โลกมันหยุด เธออยู่ในหัวใจแม้เราเดินคนละมุม แต่ไฟฝันยังลุกไม่ไม่เคยดับลงในควัน ชีวิตไม่ต้องแฟของจริงต้องเจ็บบ้าง ทางมันฉันก็เดินไม่ถอยไม่หันหลัง หัวใจคนจริงมันมีแต่แรงฝัน เราจะก้าวไปพร้อมกันจนถึงวันนั้นบนทางนี้ฉันเดิน yeah ไม่มีใครต้องนำทาง เพื่อนแท้ยังยืนอยู่ข้างไม่เคยจะห่างไม่ว่าจะพัง ในวันที่ฝันมันล้มเราจะลุกขึ้นอีกครั้ง หัวใจไม่เคยยอมแพ้เรายังมีไฟอยู่กลางทาง บนทางนี้ฉันเดิน ไม่ต้องยังให้โลกจำแค่เรายังไม่ลืมฝัน Yeah, yeah. ไม่ต้องยังให้โลกจำแค่เรายังไม่ลืมฝัน Yeah. ไม่ต้องดังให้โลกจำแค่เรายังไม่ลืมฝัน Yeah. ไม่ต้องดังให้โลกจำแค่เรายังไม่ลืมฝันก็พอแล้ว